ได้เวลา ฟังธรรม เมื่อวาน อาจารย์พูดถึง พระอัครสาวิกาเบื้องซ้าย ภิกษุณี อุบลวรรณา ผู้มีฤทธิ์ เป็นเอตทัคคะทางด้านผู้มีฤทธิ์ได้ อภิญญาหก นางอุบลวรรณาเนี่ยต้องอธิกรณ์ มีการยกเรื่องขึ้น สู่ที่ประชุมสงฆ์ว่ามีความผิด ความผิดก็คือต้องอาบัติ พระใหม่คงเข้าใจนะคำว่าอาบัติ มีความผิดวินัย พุทธเจ้าเป็นผู้ตัดสินอธิกรณ์ พุทธเจ้าตัดสินว่า พระนางอุบลวรรณาเนี่ย ไม่มีความผิด เนื่องด้วย เธอเป็นพระอรหันต์ เรียนวินัยมาแล้ว พระอรหันต์เนี่ยไม่ ต้องปลงอาบัติคือไม่มีผิด แม้แต่อาบัติหนักปาราชิกก็จะไม่มี การตัดสิน พระวินัยว่า พระอรหันต์ไม่ผิดเนี่ย เขาใช้คำว่าสติวินโย สติวินโยทาตโปที่หลวงพี่รัตสวด สติวินโย หมายความว่าพระอรหันต์นั้นเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ สติสมบูรณ์ ถ้าใครมีสติสมบูรณ์พร้อมด้วยญาณ ทำอะไรไม่มีผิด เพราะไม่ได้ติดเข้าไปในใจ พระเจ้าตัดสินว่า พระนางอุบลวรรณาเนี่ยมีสติสมบูรณ์แล้วก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าเหมือนกับ เมล็ดผักกาด หล่น ลงบนปลายเข็ม ผมเคยอ่านจนนานแล้วคำนี้ เมล็ดผักกาดหล่นบนปลายเข็มใช้คำว่าเม็ดถั่วเขียวดีกว่านึกภาพออกง่ายเม็ดถั่วนี่มันแข็งเม็ดถั่วเขียว หล่นลงบนปลายเข็มเนี่ยมันไม่ติด นึกออกอะ เม็ดถั่วเขียวหย่อนลงบนปลายเข็มเนี่ยมัน มันปึ๊ดเดียวมันไม่ติดมันแป๊บเดียว คราวนี้ก็จะลองอธิบายดูว่าจิตที่ว่าเม็ดถั่วเขียวหล่นลงบนปลายเข็มเนี่ยจิตของพระอรหันต์เนี่ยเป็นอย่างไร จิตของพระอรหันต์เป็นอย่างไร นี่ต้องบอกก่อนนะอาจารย์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าลองวิเคราะห์ดู จากพระสูตรบ้างจากที่ครูบาอาจารย์ พูดบ้าง จากการปฏิบัติส่วนตัวบ้าง สติสมบูรณ์ เหมือนกับ เม็ดถั่วเขียวหล่นลงบนปลายเข็ม เอาคำว่าสติก่อนสติแปลว่ารู้ รู้ได้ระลึกได้ พระสูตรที่ว่าเนี่ยพระสูตรที่เรื่องนางอุบลวรรณาเนี่ยก่อนหน้านั้นอาจารย์พูดเรื่อง หลังคาที่มุงดีแล้ว กามย่อมไม่รั่วรด เข้าไปในใจ อาการที่จะไม่ให้ สิ่งที่ เรียกว่ากิเลสสามอย่าง ไม่เข้าไปในใจเป็นยังไง ไม่ใช่เฉพาะกามหรอกโกรธด้วย ความโลภก็คือกาม ความโกรธก็คือความโกรธ ความหลงเอาว่าความวิตกกังวลก็แล้วกันไอ้สามอย่างนี้มันทำให้เราทุกข์เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ทุกข์เราต้องละเสีย เอาให้ชัดนะ กาม ก็คือความโลภ ความโกรธคือความไม่ชอบ ความหลงมีหลายอย่างเอาว่าเป็นความวิตกกังวลกันแล้วกัน อธิบายรวบเลยทั้งสามอย่างเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดถั่วเขียวสามอย่างสาม ไอ้ความโลภนี่ก็อาจจะเป็นเมล็ดถั่วเขียวสีแดงก็ได้ กาม ความโกรธอาจจะเป็นเมล็ดถั่วเขียวสีดำ ไอ้ความหลงเนี่ยอาจจะเป็นความเป็นเมล็ดถั่วเขียวสีเทาก็ได้วิตกกังวลมันก็เทาเทามัวมัว ความโกรธมันก็มืดดำกามมีลักษณะเหมือนไฟก็เป็นสีแดงแต่มันก็เป็นถั่วเขียวเหมือนกันนี่แหละ ที่มาวิ่งมากระทบใจวิ่งมากระทบ ใจ ที่มีสติแหลมคมเหมือนพระอรหันต์เนี่ย พอมันหล่นลงมาโดนปลายเข็มปุ๊บเนี่ยมันก็เด้งออกไป ตัวจิตที่มันไปกระทบกับอารมณ์นั้นมันรู้เฉยๆ มันรู้แล้วก็มันก็ทิ้ง เมล็ดถั่วเขียวสีแดงคือกามหล่นมาใส่จิตที่แหลมเหมือนเข็มมันก็เด้งออกไป ความโกรธที่เหมือนเมล็ดถั่วเขียวสีดำ ผมหล่นลงมาโดนปลายเข็มนี่มันนิดเดียวมันก็เด้งออกไป ความหลงก็เหมือนกันโมหะความวิตกกังวลคิดฟุ้งซ่านต่างๆมันเริ่มมาปุ๊บมัน จิตมันรู้เด้งออกไป เมล็ดถั่วเขียวกับ เข็มมันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่จิตของมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยมันเอาเมล็ดถั่วเขียวกับเข็มเป็นอันเดียวกัน พอกามเข้ามามันก็รับไว้เหมือนภาชนะที่รับไว้มันไม่แหลมคมมันทื่อมันเป็นภาชนะเลยดีกว่าจิตเรา โกรธมันก็รับไว้ เมล็ดถั่วเขียวที่เป็นความโกรธลงมาในจิตของปุถุชนติด อยู่ในชามเลย อย่างนี้ พระอรหันต์ท่านรู้เฉยๆรู้เฉยๆ ย้อนกลับไปอีกหน่อยสมาธิที่เป็นเครื่องกั้นจิตก็รู้เหมือนกัน อย่างเรานั่งสมาธิเนี่ย มีความโกรธเกิดขึ้นเรารู้แล้วหยุด พุทโธพุทโธหยุด คิดโกรธปุ๊บขึ้นมาหยุด นั่งสมาธิพุทโธพุทโธพุทโธคิดอยากกินของอร่อยขึ้นมา นี่กามเกิดแล้วเม็ดถั่วเขียวสีแดงมาแล้วรู้แล้วหยุด กั้นได้เหมือนกัน สมาธิเนี่ยกั้นได้รู้แล้วหยุดเฉยๆถ้ามันสมาธิมันมั่นคงเป็นฌานเนี่ยมันไม่เข้ามาเลยไม่เกิดขึ้นเลย แต่ว่าพอหลังออกจากสมาธิไอ้พวกเมล็ดถั่วเขียวต่างๆมันวิ่งเข้ามาเต็มที่เหมือนเดิม สมาธิเราไม่สามารถรักษาให้เกิดตลอดไปได้ มีเสื่อม อันนี้จิตของผู้ที่มีฌานกั้นได้เหมือนกันกั้นไอ้เมล็ดถั่วเขียวนี่ได้เหมือนกัน กั้นกิเลสได้ ระดับหนึ่ง ทีนี้จิตที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย บอกในเบื้องต้นแล้วว่ามีสติสมบูรณ์ มีสติสมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่าเป็นสมาธิที่รวมกับสติ สติแปลว่ารู้เฉยๆครูบาอาจารย์ใช้คำว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆพระพาหิยะใช้คำว่าสักว่าพระเจ้าใช้ว่าสักว่าสักว่า สักว่ารู้สักว่ารู้สักว่ารู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้ง ไอ้คำว่าปล่อยวางก็คืออันนี้ รู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้ง การไม่ยึดติดก็คือเนี่ยแหละรู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้ง สัพเพธัมมานารานังอภิเวสยะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไอ้ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือรู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้งรู้ทุกอย่างรู้ กายเวทนาจิตธรรม รู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้ง ในสติปัฏฐานสี่ เต็มพระสูตรเนี่ยส่วนสุดท้ายท่านเขียนไว้ว่า อัตถิกายโยติวาปนัสสะ สติปัจจุปัฏฐิตาหนติยาวะเทวะญาณมัตตายะปฏิสติมัตตายะ อัตถิกายโยติวาปนัสสะ รู้เพียงเพื่อสักว่ารู้ กายเวทนาจิตธรรม ในปัจจุบันปัจจุปัฏฐิตาในปัจจุบัน ตามความเป็นจริง และมีญาณรู้ตามความเป็นจริงมีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมในปัจจุบัน และมีญาณรู้ตามความเป็นจริง มีรู้และญาณ ในปัจจุบันเพียงเท่านั้น คำแปล อะไรที่มากระทบเรารู้ และมีญาณรู้ญาณรู้ตัวนี้คือตัวปัญญาของพระอรหันต์ที่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตาไม่ใช่เรา รู้พร้อมกับญาณ อันมันต่างจากสมาธิสมาธิมันรู้เฉยๆมันไม่มีญาณเข้าไปสัมปยุตไม่มีญาณเข้าไปเกี่ยวข้อง ขณะที่รู้ มันจะเห็นความว่างเกิดขึ้นพร้อมกัน เห็นความไม่มีอัตตาเกิดขึ้นพร้อมกันในการรู้หนึ่งครั้ง อันนี้คือจิต ที่เดินมรรคถูกต้องเป็นการปฏิบัติที่รวม ผลไปด้วย ผลของการปฏิบัติไปด้วยจะต้องมีญาณต้องมีการ ต้องปฏิบัติถึงจุดหนึ่งถึงจะเห็นความจริงตรงนี้ที่เรียกว่าสุญญตาก็ได้ ไม่มีอัตตาก็ได้เกิดขึ้นพร้อมขณะรู้ ทวนอีกครั้ง สมาธิรู้เฉยๆรู้อะไรก็ได้เฉยๆต่อเนื่อง ไม่มีปัญญาแต่สติ ของพระอรหันต์มี การรู้ ในปัจจุบันและมีญาณประกอบ ญาณที่ว่าก็คือ อาสวัคยญาณก็ได้ จะเรียกอาสวัคยญาณก็ไม่ถูก ใช้คำว่ารู้ว่ามันไม่มีอัตตา รู้ความว่างดีกว่า พร้อมกัน ก็ฟังหน่อยนะอาจจะเข้าใจยากแต่ให้เป็นเขาไว้ก็แล้วกัน ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าอย่างหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านบอกว่า ใครจะอยู่กับ พูดถึงท่านพูดถึงจิตนะจิตใครจะอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ แต่จิตของท่านอยู่กับรู้จิตของเราอยู่กับรู้ รู้คือมือสตินั่นแหละ พระอรหันต์มีสติสมบูรณ์ สติวินโย ปู่ดูลบอกรู้รู้ก็คือสตินะ หลวงตามหาบัวท่านบอกว่ารู้เหมือนฟ้าแลบ ฟ้าแลบก็คือการที่ ถั่วเขียวมันหล่นลงไปเข็มนะมันรู้นั่นแหละ รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่ไม่ติดหรอกรู้เฉยๆ ใครถามหลวงปู่ว่ามีความโกรธหรือไม่ หลวงปู่บอกว่ามีแต่ไม่เอาหลวงปู่ดูลท่านบอกมีแต่ไม่เอาท่านรู้ หลวงตามหาบัวบอกมีแต่มันยับไม่ใช่คำว่ายับมันยับมันเหมือนฟ้าแลบ แล้วมันก็เท่ากับไม่มี เหมือนกับเปรียบเทียบกลับไปที่ตอนแรกก็คือเมล็ดถั่วเขียวหล่นลงปลายเข็มมันยับ มันรู้ติดเดียว แล้วก็ทิ้งรู้แล้วก็ทิ้งอันนี้คือปล่อยวางไม่ยึดมั่น เราได้ยินคำว่าปล่อยวางก็อาจจะนึกว่าไม่ทำอะไรไม่รู้อะไรเลยไม่ใช่ไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้ ศาสนาพุทธไม่ใช่ อะไรง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจง่ายขนาดนั้นหรอก งั้นพระอรหันต์ก็ใช้ชีวิตไม่ได้ จิตมันเร็วรู้รู้แล้วจะทำอะไรมีความคิดทำต่อไปไม่มีผิด สติสมบูรณ์ อันนี้คือจิตของพระอรหันต์ที่ เราวิเคราะห์ดู ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ สำคัญก็คือสติตัวนี้มันต้องต่อเนื่องด้วย ต่อเนื่องเป็นสมาธิ สติที่มันต่อเนื่องก็คือสมาธิ สมาธิอย่างเดียวมันก็ต่อเนื่องแต่ไม่มี ปัญญาเข้ามาคล้อง สติมันเป็นสมาธิที่ต่อเนื่องและมีปัญญาด้วย ถ้านักปฏิบัติด้วยกันก็จะคุยกันว่าถ้าเป็นพระอริยเจ้าท่านมีสติถูกต้อง แต่ไม่ต่อเนื่อง พระโสดาบันเนี่ยท่านมีสติพร้อมญาณ เมื่อท่านเห็นความจริงแล้ว แต่ว่าสติตัวนั้นมันไม่ต่อเนื่องมันยังขาดขาดพร่องๆเป็นผู้มีสติยังไม่สมบูรณ์พระโสดาบัน แต่มันถูกต้องแล้ว มันก็ไล่ขึ้นไปพระสกทาก็มีสติมากขึ้น พระอนาคามีก็มีสติมากขึ้นปัญญามากขึ้น จบที่พระอรหันต์เขาบอกว่ามีสติครูบาอาจารย์ใช้คำว่ามีสติ ตลอดสาย สติต่อเนื่องตลอดสายเป็นอัตโนมัติ มันคือเข้าไปเลย พระนิพพานอะไรเนี่ยอันเดียวกันนะ หลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่นใช้คำว่ามหาสติ มหาปัญญา มหาสติ สติใหญ่ คือมันต่อเนื่องแล้วเป็นอันเดียวแล้วของพระอรหันต์ ของ พระโสดาบันก็มีขาดบ้างเกิดบ้างขาดบ้าง อย่างนางวิสาขาอย่างเงี้ยเป็นพระโสดาบันบางทีก็ยังร้องไห้ร้องห่มเศร้าโศกเสียใจสติมันขาด มันยังไม่ต่อเนื่องเหมือนพระอรหันต์ พระอรหันต์ไม่มีความเศร้าโศกแล้ว นี่คือจุดสุดท้ายของการปฏิบัติ สติเนี่ยเป็นทั้งหมดเป็นศีลสมาธิปัญญารวมทั้งหมดอยู่เรื่องเดียวสติเนี่ย วันหลังจะพูดเรื่องสติแต่ว่าต้องหลายวันหน่อย สำคัญถ้าฟังแล้วไม่ทำก็เท่านั้นไม่เห็นอะไรหรอก ฝากเอาไว้เดี๋ยวสวดมนต์